อ่า
ใช่ครับ ก็ต้องคิด ผมคิดว่าคือ fight เขาสู้ได้นะสำหรับ Bionic เนี่ย แต่การเข้า fight ของเขาเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะแบบขาดการติดต่อสื่อสารกันหรือเปล่า communicate อาจจะไม่แน่นพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการเข้า fight ในแต่ละ fight ของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะมากันเป็นกลุ่มเล็ก ๆ เนาะ
ใช่ครับ
เข้าตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ ทำให้ทาง Lucky เนี่ยเลือกปิดเป็น fight ๆแล้วเรียกว่าปิดเป็นกลุ่มๆแล้วกัน
อืม
เป็นกลุ่มๆแล้วจนหมดไงเออมันก็เลยแบบว่าพอ fight ใหญ่มาเนี่ยมันเหลือคนเล่นอยู่แค่ไม่กี่คนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องแก้เกมกันหน่อย แต่ตอนนี้นี่ ban phase นี่คือแบนกันไวมากครับ เพราะว่า Lucky และ Bionics ครับ ก็เลือกที่จะไม่เปลี่ยน meta นะครับผมก็เป็นไม้3ปากฉลาม1เช่นเคยเลยนะครับ แต่ต้องมารอดูกันอย่างที่ผมบอกครับว่าจะแก้เกมอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ครับเวลาที่เหลืออยู่ก่อนเริ่มครึ่งหลังครับ ก็คือเหลือ 30 วินาทีครับ มารอดูกันนะว่า Lucky วันนี้จะโชว์ฟอร์มโหดทั้ง 2 ครึ่งเลยไหม หรือจะเป็น Bionics ที่แก้เกมกลับมาได้นะครับ
ใช่ครับผมระหว่างนี้ก็ส่งกำลังใจนะครับส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับแรงใจแรงเชียร์ก็ได้หรือแรงเชียร์แรงใจก็ได้นะครับให้สำหรับนักแข่งทั้งเรานะครับทั้ง2ทีมเนาะมีทั้งแฟนคลับของทาง
<chuckles> ครับผม
Lucky เองแล้วก็ Bionic เองนะครับก็พิมพ์มาเยอะแยะมากมายเนาะ Bionic สู้ๆนะครับLucky สู้ๆเชียร์สุดใจนะครับก็เรียกว่าเป็นกำลังใจดีๆเนาะเห็นแบบนี้ก็ดูน่ารักนะครับหรือว่าใครไม่อยากพิมพ์เยอะอะไรเยอะก็ Lucky กด1นะครับ Bionic กด2นะครับแล้วเกมตอนการแข่งขันตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
ใช่เลยครับและสมรภูมิแรกครับก็จะเจอกันใน Air Drop นะครับอย่าง War Zone ตรงนี้นั่นเองนะครับผมหรือบางคนอาจจะเรียก Play Zone แล้วแต่นั่นเองนะครับก็ในครึ่งที่แล้วครับเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า Lucky ครับเก็บได้หมดเลยครับเป็นวาเลนเนาะของ Lucky ที่เก็บไปนั่นเองครับแต่ว่า
อืมใช่ครับ
ตรงนี้ครับต้องมารอดูว่า Bionics ครับจะแก้เกมอย่างไรมียืนนิ่งๆกันอยู่พอสมควรแต่ว่าอ่ะกลับมาแล้วนะครับผมบีมครับตรงนี้พยายามจะฟาดมาเหมือนกันและกลายเป็นว่าไมกี้ครั้งนี้เก็บได้นะครับ
โอ้โฮ
airdrop รอบนี้เหมือนจะเอามาให้แหละเป็นบีมที่โดนอุเกปาดคอหันคว่ำกันไปแล้วมะนาวมาต่อเลือกที่จะแทงไกลไม้แล้วลากกันมาต่อเลยแต่ไปโดนไมกี้ครับต่อยตัดมาอยู่แล้วเรียบร้อยสเตฟานไปเก็บมาได้เหมือนกันแล้วยูโรครับไปเก็บแบ็กมาได้และบันเทิงไปเก็บวาเลนมาต่อแล้วยูโรไปเก็บ double kill มาได้เลยครับแล้วเดียตรงนี้พยายามยิงตัดอยู่ยิงตัดมายังไงครับสเตฟานตรงนี้เก็บอาวัสไปเหมือนกันแล้วซาโน่ไปเก็บไมกี้มาตอนนี้ค่อนข้างนัวจัดเลยแล้วสเตฟานต้องวิ่งออกมาก่อนนะครับแล้วซาโน่ตรงนี้ยังไงแล้วสเตฟานไปเก็บยูโรมาได้ตอนนี้ไม้สเตฟานเอาให้มากกว่าเลยครับและลากกันมาต่อคนละป่าขึ้นไปตั้งแต่สุไหงโกลกถึงเชียงรายเลยครับแม่
โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ
โอ
โอ้โฮ้จากใต้ขึ้นเหนือเลยนะครับตรงนี้ครับแล้วก็ดีควงไปฟาดไป1ทีแล้วฟาดไป2ทีเรียบร้อยเลยครับอวาเลสครับโดนสเตฟานปิดหัวไปแล้วตรงนี้มะนาวก็ไปเอาแจ็คมาได้เหมือนกับว่าตอนนี้ไบโอนิกล้มไปเยอะมากๆเลยครับโอ้โฮ
อุ้ย โอ้และลักกี้เหลือทุกคนครับแบบนี้ครับโอ้โห
โอ้โฮ
กลายเป็นว่าไบโอนิกส์ครับหายเลยครับ และตอนนี้อิงเอ็กซ์ครับเก็บธงอยู่ครับ ให้เพื่อนคอยเช็ค ดูว่ามีใครเหลือรอดไหมถ้าไม่มีตอนนี้ปืนก็ไม่ต้องทำหน้าที่อะไรแหละครับ ก็คอยไปช่วยคนอื่นเลยดีกว่าครับอิงเอ็กซ์ครับตอนนี้เก็บธงมาให้ลักกี้นำขึ้นมาเป็น5-0แล้วครับ แล้วสเตฟานตรงนี้โอ้โหมาเก็บหยำฉาต่อเลย โอ้โห
เขา อยู่ขอบวงนะไม่รู้ว่าดักเกิดหรือเปล่านะจะเรียกว่าดักเกิดก็ไม่ได้นะก็คือบอกว่าเข้ามาก็ไม่ต้องเล่นนะครับสเตฟานโอ้โหแล้วตอนนี้ครับเหมือนกับว่าพื้นที่
ใช่ครับ
war zone ตรงกลางเนี่ยระหว่างทั้งสองธงเนี่ยเป็นลัคกี้ครับที่ครองไปแล้วนะครับแล้วตรงนี้ครับบันเทิงพยายามจะชุบอยู่แล้วเมอร์ลินวิ่งมาหาจังหวะอยู่กระโดดหนีออกไปก่อนครับเพราะว่าเขา boost เข้ามาแล้วสเตฟานเอาอีกแล้วครับไปเก็บยูโรมาแล้วเหมือนกับว่า
อุ้ย
double kill ไปเป็นอาบัสด้วยเอาจัดๆเลยครับตรงนี้ครับโอ้โห
โอ้แล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 45 วินาทีครับที่ Airdrop อีกลูกต่อไปกำลังจะเกิดและบันเทิงไปเก็บกุ๊กเกวมาได้ตอนนี้ไมกี้ยืนนิ่งๆเลยฮะไม่รู้จะช่วยเพื่อนหรือเปล่าเพราะสเตฟานตอนนี้ทุบอยู่เหมือนกันแล้วไม้ด้วยตัวไม้ด้วยยืนให้ดีครับไม่งั้นเนี่ยถ้าไม้เข้าหัวมามันจะหายนะครับและหลบมาหนึ่งทีแล้วฟาดไปโอ้โห step นี้คืออะไรโยกซ้ายและฟาดขวาเข้าหน้าไปหนึ่งทีครับโอ้โห
อุ้ย โอ้โห โอ้โหจังหวะไม้ของเขาดีเวอร์จัดๆเลยนะครับสเตฟานครับแล้วเหมือนกับว่าทางลักกี้เนี่ยมาดักอยู่ที่หน้าทางเข้าของทางไบโอนิกเลยครับแล้วตรงนี้อิงเอ็กก็จุ่มธงต่อเนื่องเลยแล้วแบ็คครับไปเอาแด็กมาได้แล้วเหมือนวิลลี่ก็ไปเก็บบีมาเหมือนกันตรงนี้เหมือนกับว่าทางไบโอนิกจะมากันธงแต่เหมือนกับเขาก็เยอะเหลือเกินครับเหมือนกับย่ายังได้อยู่แล้วได้ธงมาครับตอนนี้ครับ10-0ครับลักกี้ครับ
โอ้ย เรียบร้อย โอ้โหแล้วไบโอนิกส์ครับเหมือนจะเป๋เลยครับแบบนี้ครับโดนเสียไป2ธงตั้งแต่3นาทีแรกครับแล้วอิงเอ็กต่อยตัดก่อนเลยที่แจ็คเมิร์ฟครับแจ็คเมิร์ฟยังไงต้องหนีออกมาก่อนแล้วไบส์ครับเห็นแล้วว่าเพื่อนโดนแต่กลายเป็นแจ็คเมิร์ฟไปตัดอิงเอ็กมาได้เหมือนกันและโอเลสก็ไปตัดวาเลนมาได้ครับแล้วตอนนี้ไบส์ต้องวิ่งหนีออกมาก่อนเพราะว่ามีสเตฟานลากไม้คมๆมาเหมือนกันแล้วฟาดมาฟาดหลังมา1ที2ทีและเรียบร้อยสเตฟานวิ่งมาจากไหนไม่รู้แต่เอาหัวให้แหละครับแล้วตอนนี้เมอร์ลินก็ไปเก็บบันเทิงมาเหมือนกันสเตฟานไปเก็บแจ็คมาต่อตอนนี้นี่ต้องบอกว่าไบโอนิกส์ครับไปเสียค่อนข้างเยอะมาดูกันซิว่านอกวง
โอ้โห โอ้โห อุ้ย
airdrop ตรงนี้จะเป็นอย่างไรมะนาวแทงขึ้นมาแล้วต้องวิ่งออกไปก่อนหรือเปล่ายำฉาต้องขับรถออกไปก่อนเลยเลยครับต้องทิ้งเพื่อนเอาไว้เลยครับแม่
โอ้โหจังหวะไม้ของทางเซฟานนี่คือโอเวอร์จัดๆเลยนะครับเพราะว่าในจังหวะควงไป 2-3 ทีเนี่ยคือตายหมดเลยแล้วดูนี่ครับหน้าจอสีดำครับมันแบบว่าเต็มไปหมดเลยที่ไบโอนิกนะครับแล้วตรงนี้ดูดิดูเขามาเล่น้ดิเขามาอยู่ขอบวงอย่างนี้แล้ววันป๊อกไปยูโรลงไปนอนเลยครับนอนยาวเลยครับทีนี้ครับไบโอนิกลำบากมากๆเลยครับเพราะว่าทางลักกี้เนี่ยจุ่มธงอีกแล้วกีตาร์โอ้โห
โอ้โห โอ ย โอ้อันนี้คือเล่นด้วยความมั่นใจมากๆครับเพราะว่าไปเล่นดักเลยครับไม่ให้เข้ามาในวงได้เลยครับและนี่ครับเก็บธงที่3มาแล้วครับตั้งแต่ครึ่งเกมแรกเลยครับของครึ่งหลังครับนี่ฮะ โอ้ไบโอนิกส์ครับจะแก้ยังไงดีครับเพราะว่าตอนนี้นี่ลัคกี้ครับมาทั้ง skill มาทั้งความมั่นใจครับและครองพื้นที่ใน play zone หรือ war zone ตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะ เข้ามาไม่ได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับดูจาก minimap ได้เลยครับเพราะว่าทางเหมือนกับว่าถ้ามาทางนั้นเนี่ยจะโดนปิดอีกนะครับลักกี้ต้องอ้อมมานะครับที่ฝั่งเรียกว่าฝั่ง
โอ้โห
spawn ของทาง ขออภัยครับของทางลักกี้เนาะ
ใช่ครับ
นะครับคือตรงเนี้ยคือเล่นไม่ได้แล้วนะครับหน้าบ้านตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วแล้วก็มาตรงนี้ก็มีค่าเท่ากันเพราะว่าสเตฟานเขามารอแล้วครับอยู่ที่ลานสเก็ตตรงนี้เอายังไงดีนอนอยู่อย่างนี้ลุกขึ้นมาแบบนี้โป๊ะไปหนึ่งทียังรอดอยู่ครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไงดีกระโดดตามไปแล้วเหมือนมีปืนยิงตัดบอกว่ายังไม่ต้องเกิดมากนะครับให้เพื่อนผมเล่นบ้างนะครับตีกันไปตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ได้ไปเป็นอุกเวครับเก็บบันเทิงไปก่อนเลยแล้วเอาวาเลสไปจุ่มธงของทางลักกี้แล้วจะเอาธงที่หนึ่งมาให้สำหรับทีมตัวเองได้ไหมแต่เหมือนกับว่าทางลักกี้อยู่เยอะเหลือเกินยังรอดไหมยังรอดไหมมีเพื่อนต่อยให้ล้มลงไปยังได้อยู่แล้วคิดว่าธงนี้ไม่มีปัญหาครับได้มาแล้วทางเมอร์ลินก็เอาธงอยู่เหมือนกันครับ
โอ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้แล้วไพโอนิกซ์เหมือนจะเอาธงไม่ได้ด้วยครับแล้วเมอร์ลินมาเก็บต่อวินาทีสุดท้ายจริงๆแล้วเมอร์ลินเก็บแบบนี้ก็คือไม่มีใครมาตัดแน่นอนและเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเป็น20-0เลยครับวิ่งมาแทงไกลๆอย่างจากแจ็คก็ไม่ได้เลยครับเมอร์ลินหลบมาแล้วฟาดไปหนึ่งทีเหมือนกันและแจ็คก็เช่นเดียวกันครับพยายามจะหลบแล้วฟาดมาแทงมาหนึ่งแทงมาสองแต่เป็นเมอร์ลินให้มากกว่าแล้วครับแบบนี้ครับแล้วบีมเก็บต่อแต่ต้องหลบมาเพราะว่ามีอุเปมาเหมือนกันหลบมาแล้วปาดไปหนึ่งทีแล้วสับมันหลังมาที่วิลลี่วิลลี่ตรงนี้จะรอดไหมและไม่รอดเลยครับแล้วหายไปหนึ่งเหมือนกันครับแล้วแน็กไปเก็บอีเอมาได้และตอนนี้หันกลับมาเจอชิปเปอร์ยังไงมาเชเต้2คนตรงนี้ครับเจอกันและหยำฉาเก็บอยู่มีใครจะมาตัดไหมเหมือนจะมีคนมาตัดเลยครับแบบนี้ครับแล้วแน็กครับไปเก็บเดียมาได้หยำฉายังเก็บอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก็บอยู่ที่ธงบีหรือเปล่าครับและตรงนี้ยังเกิดไฟกันอยู่ต่อเรื่อยๆและเป็นมือปืนด้วยนะหยำฉาโอ้โห
โอ้โห เอา โอ้โห โอ้ โห โอ้โห ต้องลงมาเล่งเองแล้วครับฉำชาครับเมื่อกี้เขามาลงมาไล่ก็ต้องยิงปืนตัดลงไปก่อนแล้ววิ่งหนีออกไปก่อนครับแล้วบีมก็ไปเอาเวมาได้แล้วแบ็คก็ไปเอาโรเล็กมาตอนนี้เหมือนกับว่าจะเหลือบีมอยู่คนเดียวต้องรีบชุบเพื่อนหรือเปล่าหรือจะพยายามหนีเอาตัวรอดกลับมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับจะไม่มีทางไบโอนิกอยู่แล้วนะครับยืนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งแต่โดนไล่อยู่แล้วสเตฟานลุกขึ้นมาแบบนี้ฟาดไปหนึ่งทียังรอดอยู่ครับควงไปควงมาหมุนเป็นเบเบดเลยอย่างที่กีตาร์บอกฟาดไปหนึ่งทีหมุนไปหมุนมาเอาแล้วไงไม่รู้ว่าคนหรือเบเบดแล้วแทงอนิเมะโป๊ะไปอย่างนี้เรียบร้อยครับ
ใช่ครับ อุ้ย เอ้ย เออ โอ้ โอ้โห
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 ยากนะเล่นยากนะ
ใช่ครับยากอยู่พอสมควรครับ หันมาทางซ้ายก็เจอเบเบดหมุนติ้วติ้วติ้วเจอหันมาทางขวาก็เจอผักฉลามแทงยับเลยฮะโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไม่รู้จะรอดยังไง
คือ
แล้วไมกี้ตรงนี้ครับมาเก็บธงแล้วมีตัวปืนมาเหมือนกันยิงตัดมาให้อยู่ครับแต่วาเลนตรงนี้ครับพยายามจะรอเพื่อต่อยตัดเหมือนกันแต่ไมกี้ตรงนี้ต้องหลบให้ได้ต้องหลบให้ได้ครับเพราะว่าต้องยิง
ใช่ครับ
cover เพื่อนให้ได้แล้วลุกขึ้นมาแล้วไมกี้แล้วปากฉลามมาแบบนี้ก็เรียบร้อยแหละครับโอ้โห
โอ้โห
ไม่รอด
โอ้โห เมื่อ ไม่รอดครับเมื่อกี้ครับฉากจังหวะผู้กำกับสั่งบูทเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะครับเข้าคิวได้แล้วนะครับหน้ากล้องเลยสวยๆงามๆครับปิดอนิเมะไปได้นะครับตรงนี้ครับทางไมกี้ครับโดนอนิเมะไปเหมือนกันโดยมะนาวครับแล้วเหมือนกับว่าลักกี้เขาพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับไม่รู้ว่าพกของอะไรเพนดีไม่ต้องมีแต่ความมั่นใจทั้งนั้นเลยแล้วตรงนี้สเตฟานพยายามจะปิดทางบันเทิงอยู่แล้วเหมือนกับว่าจะเป็นมะนาวก็ได้ไปเก็บบันเทิงมาได้ครับโอ้โห
โอ้ อุ้ย โอ้โห หมุนแทงมาโดนหมดเลยครับ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับลักกี้ตอนนี้ครับแล้วเก็บธงต่อด้วยครับอิงเอ็กครับและเดียตรงนี้ครับต้องหลบมากิ้งหลบมา2แล้วลอดช่องมาอย่างนี้ครับโอ้แล้วเหมือนจะรอดด้วยหรือเปล่ายังไงและพยายามจะกันเพื่อนอยู่ครับสำหรับทางฝั่งของลักกี้เล็งๆมาแต่ก็แทงไม่ได้ครับโอ้โหและอิงเอ็กตอนนี้ก็เก็บธงไปเป็น25-0แล้วแล้วนัวกันจัดๆเลยครับสเตฟานตรงนี้ก็ไปเก็บมาได้เหมือนกันแล้วยูโรไปเก็บอิงเอ็กมาบีมไปเก็บบิลลี่มาแล้วนัวกันจัดอยู่ตรงนี้พยายามจะฟาดมาเช่นเดียวกันสเตฟานฟาดไปสไลด์มาเหมือนกันแล้วฟาดมาเข้าหัวดีครับและเรียบร้อยเลยแต่กลายเป็นยูโรที่โดนเก็บไปเหมือนกันเลยครับโอ้โหแล้วเมอร์ลินตรงนี้ก็เก็บแน็กต่อนัวนัวกันจะจัดเหลืออยู่แค่
โอ้โห โอ้โห
2-3 คนเท่านั้นนะครับไบโอนิกส์และกลายเป็นสีดำตอนนี้ที่มันกลืนอยู่พอสมควรเลยครับ โอ
โอ้โหตัดภาพเมื่อกี้นี่คือเดียครับโอ้โหเอาต่อเนื่องเลยครับอุกเวก็ไปเก็บอาบาสมาได้แล้วตรงนี้ชิปเปอร์ก็ไปเก็บทางหยับจามาเหมือนกันต่อยกันไปหนับกันไปตรงนี้แล้วเหมือนกับว่าไบค์ก็ไปเอามังเมกี้มาก่อนตาโนะอยู่ตรงนี้บูทเข้าไปยังไงจะบูทเพื่อนดีไหมหรือยังไงดีอย่าเสียจังหวะครับไบค์ต้องคลิกขวากดไว้เอายังไงฟาดเข้าไปถึงที่จะเป็นไบค์ที่ไปเก็บทาโนะมาได้แล้วเหมือนกับว่าจะไล่ต่อเลยแต่เขาชุบเพื่อนอยู่ไบค์โดนปืนยิงตัดลงไปนอนอยู่ข้างกองถังขยะเลยครับ
้ โอ้ ยโอ้ ใช่ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยสเตฟานครับ
โอ้โห
14-2 ไปแล้วครับ ก็คือฆ่าไป 14 ครับ ตายแค่ 2 เท่านั้นครับ วันนี้ต้องบอกว่าเดือดมากๆเลยครับสำหรับสเตฟานนะครับ และอิงเอ็กครับพยายามจะเก็บธงอยู่สำหรับทางฝั่งของลัคกี้ครับ มีใครจะเข้าไปกันไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ธงบีครับกำลังโดนช้อนอยู่เต็มที่เลยฮะ แล้วถ้าเก็บธงนี้มาได้นี่คือ
โอ้โห
30 แต้มต่อ 0 เลยครับ ห่างกันมากๆ ห่างกันกว่ามากกว่าครึ่งแรกอีกครับ โอ้
ใช่ครับผมต้องมารอดูนะว่าไบโอนิกเนี่ยจะตีไข่แตกคาตกอตัวเองได้ไหมนะครับคืออย่างน้อยไม่ให้ห่างมันห่างเกินไปนะครับแต่เวลาตอนนี้มัน40วินาทีกว่าเท่านั้นเองแล้วตรงนี้เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วครับเตฟานอยู่ทุกที่ทุก้มุมเลยครับฟาดไปหนึ่งทีแต่เหมือนกับว่าจะโดนคุมไปก่อนแล้วมะนาวไปเอาอเวเรสมาได้แล้ววาเลนก็ไปเอาไอ้ดอกมาอีกทีนึงอุ๊กเวไปปิดมะนาวกลับมาให้ตีกันไปมาแล้วสันมาเจลงไปที่หัววิลลี่เมื่อกี้สวยงามมากครับแล้วเหมือนคิวปีจะเป็นไบโอนิกรัวๆแล้วแต่เหมือนกับไม่มีใครอยู่เลยอีกเอ็กอยู่คนเดียวตรงนี้ยังไงดียังไงดีแล้วยูโรจุ่มธงหรือเปล่าไม่ใช่ครับไปเก็บตาโนมาได้แล้วยูโร
ใช่ครับ โอ ย
double kill วาเลนมาอีกแล้วแต่เป็นทางเด็กไมกี้ครับจุ่มธงไปพยายามจะตีไข่แตกแหละมีชิปเปอร์บูทเข้ามาตรงนี้ cancel ออกไปก่อนโอ้ยเรียบร้อยเลยครับไม่ได้ครับไบโอนิกครับธงของตัวเองก็ยังไม่ได้ครับตอนนี้30-0แล้วกับเวลาอีก5วินาทีครับ
โอ้ โห โอ
โอ้โห
้ เมื่อสักครู่นี้พยายาม cancel เลยครับ แต่ชิปเปอร์วิ่งมาฟาดให้หนึ่งทีก็เรียบร้อยเลยครับ ตอนนี้จบไปแล้วครับในครึ่งที่ 2 ครับ 30-0 นั่นเองเป็นลัคกี้ที่ชนะไปทั้ง 2 ครึ่งเลยครับ แล้วมาดู player to watch สักหน่อยครับ สเตฟานครับ kill ไป 14 ตาย 3 ครับ ส่วนแบ็คครับ kill ไป 8 ตาย 3 แล้วมะนาว kill ไป 8 ตาย 2 เก็บมาได้ 2 item block นั่นเองนะครับผมในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ครับลัคกี้ครับถ้าดูตามตารางก็อย่างที่บอกนะครับผมก็อาจจะไม่เข้ารอบแล้วแต่นี่ถือว่าเป็นช็อตที่ทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วลัคกี้มีฝีมือมากแค่ไหนครับโอ้โห
โอ้โห อืม
แม่น่าเสียดายอยากเห็นลัคกี้แบบนี้ในราว1ราว2ราว3เหมือนกันนะโอ้ราวนี้นี่ถือว่าโชว์ฝีมือได้เดือดจัดๆเลยครับแล้วมาดูกันหน่อยครับมาสรุปผลกันสักเล็กน้อยครับ3คู่ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่เอกโจครับ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ คู่แรกนะครับเป็นไลเกอร์กับซีมงกอยนะครับเป็นซีมงกอยที่เอาชนะไปได้2-0เลยนะ
ครับผม
แล้วก็คู่ต่อไปเป็นลูกี้ครับกับซิลเวอร์มิดเป็นซิลเวอร์มิดเหมือนกันที่ได้ไป2-0เลยครับแล้วก็คู่นี้นะครับคู่ที่เพิ่งผ่านไปนะครับลักกี้กับไบโอนิกเป็นลักกี้ที่ได้ไป2-0เป็น2-0 day นะวันนี้
อืม
โอ้โห
ก็
ใช่ฮะ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับค่อนข้างที่จะดุเดือดอยู่พอสมควรครับว่าทั้ง2ทีทั้ง3คู่นี่เก็บ 2-0 ทั้งนั้นเลยนะแล้วก็พรุ่งนี้ครับเป็นวันเป็นคู่สุดท้ายแล้วเนาะเป็น2คู่สุดท้ายที่อยู่ในรอบ
อืม
Swiss Round 4 Round ตรงนี้ครับก่อนที่เราจะได้2ทีมที่จะไปเจอกับเซริวและแบดพอยังนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าระหว่างดูไว้และขวานซิ่งครับในวันพรุ่งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะผมบอกเลยนะพรุ่งนี้ครับ2คู่ที่เกิดขึ้นดูไว้ขวานซิ่งในคู่2ทุ่มและไลลักกับสตาร์เดียวในคู่3ทุ่มใครชนะเข้ารอบเลยนะครับผมถ้าเกิดเสมอนี่อาจจะต้องมีลุ้นในคู่3ทุ่มของไลลักสตาร์เรียวหน่อยนะฮะสำหรับทางดูไว้และขวานซิ่งถ้าให้ดีทีมไหนชนะได้ต้องชนะไว้ก่อนเลยนั่นเองครับพี่เอกโจฮะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับต้องชนะ2-0ด้วยนะคือการันตี